คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
โอ้โห
สวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีครับพี่ฟิกสวัสดีครับทุกคน
อ๋ออ๋อใบมาแล้ว
สวัสดีครับคุณชวลิต
หนูว่าดูผมเลย
ประชุมอะไรกันนะทำไมดูเครียดจังเลย โอ้ มีใครมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ ครบยังครึ่ง
ผมมาแล้วพ่อ
แต่ว่าชมพวกเรือครึ่งกองโด
ครับ น่าจะมีงานใหญ่แล้วแหละวันนี้ พี่ครับพอจะรู้ไหมว่าเรื่องอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาเรียกมาทำอะไรครับ
เอ๊ะพวกเรา ที่นี่มีคงรู้ว่าพวกเราจะประชุมกันที่นี่ต้องไปที่อื่นวะ
ครับ อ้าว อ๋ออ๋ออ่ะ
ป่ะเดี๋ยวพวกลือขับรถตามมา
ครับครับ โอ้ โอ้ที่ใหม่แน่ๆอันนี้ไอ้ใบเนี่ยว่ะ อ่าพี่ใบได้ยินผมไหมอ่าพี่ใบครับสวัสดีครับ อ่าโอเคโอเค <laughs> อำอึงพ่อไปไหนละ อ่า ครับครับครับรู้แล้วครับ
นี่มันสนามม้าตระกูลเรา
ชื่อสนามม้าอะไรอะพ่อ
ใช่เหรอ
สนามม้าถูกปักไก่มือ
ตูปะเตมีอ่ะพ่อ
ใช่
เอ่อ พ่ออย่าโหดนะใครเขาบินอยู่นั่นน่ะ
อ่ะพวกเรามาพ้องหรือยัง
ต้องประชุมหลายครั้งเลยเหรอ่ะพ่อ
ประชุมทั้งฝั่งใต้ของเราทั้งหมดเลย
คือเรามีเรื่องป้าหรือยังไงอ่ะ
วันนี้ มีคงทำผิดกฎแก๊ง
ฮะ
มีคงทำผิดกฎแก๊ง
อืมไม่น่าใช่ผมหรอก
ผิดร้ายแรงเหรอครับเฮีย
ร้ายแรงมากมันคือกฎเหล็กของเรา
ขออนุญาตรับโทรศัพท์นะเฮีย
เออ
อามูหลักหรือตัวแทนงานบางใต้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่มุลาสวัสดีครับ
ทุกคนพร้อมยัง ฟิก
พี่ฟิกน่าจะคุยโทรศัพท์อยู่อะครับ
เดี๋ยวรอฟิกแป๊บหนึ่ง
พี่ใครมียาเส้นบ้างอะ ขอสักตัว
วันนี้หลักๆเลยนะ เราจะประชุมกันสองเรื่อง เรื่องแรก
พ่อพูดดังๆหน่อยพ่อ
วันนี้หลักเราจะประชุมกันสองเรื่อง
ครับ
นะ เรื่องแรก ทางเหนือเนี่ย ช่วงนี้มันเข้ามาป่วงพื้นที่ของเรามาก
ครับ
ใช่ไหมเราต้องยึดฐานที่มั่นของเราไว้ให้ดี เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีที่ทำกินกันเข้าใจไหมทุกคน
ครับพ่อ ครับ
ครับผม เข้าใจครับ
เรื่องที่สอง ว่ามีคงมารายงานว่ามีคงทำผิดกฎแก๊ง
ฮะ
กฎของแก๊งเราก็คือ คงในแก๊งแอบมีอะไรได้เสียกันอยู่ในแก๊ง เข้าใจไหม
คือหมายถึงว่ามีอะไรกันในแก๊งเนี่ยนะพ่อ
ใช่มันคือกฎเหล็กของเรา ห้ามมีอะไรกันภายในแก๊ง เข้าใจไหม
อืม
ถ้าเข้าแค่หัวได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอ้ เออ แล้วผู้หญิง
คงนั้นน่าจะรู้ดีนะคงในเนี้ยแต่ตรงเนี้ยอัวยังไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแต่มีข่าวแว่วๆมาบอก อย่าให้รู้ละกัน
เออ
เข้าใจไหม
ใคร ครับ
ทุกคนเข้าใจไหม
เออ
เข้าใจครับ
แล้ว
เข้าใจครับผม
พ่อจะตามหาตัวคนที่ทำอย่างนั้นเหรอ
ไม่เกิน2 ชั่วโมงอัวก็รู้เชื่ออัวสิ
แล้ว
พี่ฟิก
ครับคุณหนู
มาผมแป๊บนึง เอาละหรือว่ากูวะแป๊บนึงนะ หรือว่าเป็นผมวะ พี่ฟิก
ครับคุณหนู ว่าไง
ผมบอกพี่ได้แค่คนเดียวนะ ผมไม่เริ่มไม่ชัวร์แล้วว่า
ครับคุณหนู
วันก่อนผม พาเอวาไปที่บ้านอะ
เฮ้ยจริงดิคุณหนู
ใช่พี่แต่อืมมันจะเป็นผมปะวะ
คุณเอางี้นะคุณหนูคุณหนูอย่าเพิ่งทำตัวลุกลี้ลุกลนนะ
พ่อเมื่อคืนงานเนี้ยพ่อก็ช่วยไม่ได้อะเพราะว่าเมื่อกี้มัน สมาคมทั้งหมดของฝั่งใต้มาหมดเลยอะ ผมจะตายไหมอะพี่
อ่ะ ไม่หรอกคุณหนู อาจจะไม่ใช่คุณหนูก็ได้คุณหนูอย่าเพิ่งลุกลี้ลุกลนทำตัวนิ่งๆไว้คุณหนูเดี๋ยวผมมีอะไรเดี๋ยวผมรับหน้าไว้ให้
เอองั้นเดี๋ยวผมขอตัวนะพี่เดี๋ยวมีอะไรผมโทรหาพี่นะ
ได้คุณหนู
โอเค อาย ไม่ใช่เอวาแต่ไม่รู้ว่ามันแปลกๆอ่ะ อืมเดี๋ยวต้องคุยกับพ่อแบบ private แล้วแหละ พ่อ
หรือว่าไง อาบ้านรออยู่
งานงาน งานนี้ไม่ใช่แค่แก๊งเราเหรอมันคือทั้งหมดเลยเหรอ
มันคือทั้งหมดทางใต้เลย เพราะเขาประชุมมาแล้วว่าไปประชุมกับทางสมาคมมาแล้ว ใช่เปล่า
คือทุกแก๊งห้ามมีสัมพันธ์กันในแก๊งเนี่ยนะ
ใช่
โอเคพ่อ เออเอองั้น
ไอ้ใบมารอลื้ออยู่เนี่ย
ผมไปกับพี่ใบเลยใช่ไหม
ใช่
เออ
ลื้อระวังตัวไว้ด้วยเผื่อไอ้พวกทางเหนือมันมา
ครับพ่อ
จำมะ
โอเคครับ
ไอ้ใบลื้อดูแลลูกวัวด้วยจำมะ
ครับพ่อพ่อ อย่าทำอะไรผมนะเอ้ยผมไม่หมายถึงว่าพ่อผมไม่รู้เรื่องนะ
เออวันนี้ลื้อเป็นแปลกๆวะทำไมลื้อพูดแปลกๆวะ
ก็
ลื้อเป็นอะไรของลื้อเนี่ย
ผมมีเรื่องเครียดหลายเรื่องอะพ่อแต่เดี๋ยวผมค่อยบอกพ่อก็ได้ผม มันมีเรื่องที่บอกไม่ได้หลายเรื่องเลยอะ
อ๋อโอเคไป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 
ครับ
ไปส่ง ไปโรงเรียนนะรู้เปล่า
ไปโรงเรียนครับไปโรงเรียนครับ
อ่าไป
เฮ้ย อืเอาไงต่อดีวะ โห แล้วเขามาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย พี่ใบพี่ใบแอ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 บพี่ใบเอาเรือมาให้ผมหน่อยดิลำหนึ่งเดี๋ยวเราออกไปกลางทะเลด้วยกัน ออกไปกลางทะเลด้วยกันแล้วก็ปิดเป็นความลับนะ โอเคผมรอตรงเนี้ย แล้วพี่ใบเขาทำอะไรวะถ่ายรูป พี่ใบไม่ถ่ายรูปบอกพ่ออย่าบอกพ่อบอกพ่อไม่ได้ ไม่บอกพ่อ รีบไปรีบไป เรือออกมาละ พี่ใบไปจากนี้ก่อน แววไม่ค่อยดีว่ะเพราะพวกบ้านใต้มาด้วย แป๊บนึงนะ เราวนดูรอบๆก่อนเขามีงานอะไรบนเรือไม่รู้อะ แป๊บนึง ผมว่าต้องโทรเช็คพ่อแหละเอาที่มันปลอดภัยที่สุดอะ ต้องเช็คพ่อ พี่ใบพ่อไม่รับสายผมว่ะ ฮัลโหลพ่อ
หรืออยู่ไหนได้ยินวัวไหม
ได้ยินครับผมเรียนพิเศษอยู่อะพ่อพ่อจับตัวไอ้คนร้ายได้ยังอะ
ล่าแล้วหรือรีบมานี่ด่วนเลย
ฮะ
มาที่เรือวัวด่วนเลย
อ๋ออ๋อเรือลำใหญ่เหรอพ่อ
ใช่หรือรีบมาที่เรือวัวด่วนเลย
เออโอเคโอเคโอเค ได้ครับ เฮ้ยพี่ใบลำนู้นเหรอนู่นนู่นนู่นผมรอดแล้วพี่เขาจับตัวคนร้ายได้แล้ว
ไปเออซื้อให้คนใช้
เออตรงนี้แล้วกัน เอาพี่ขึ้นไปเลยก็ได้มั้งพ่ออยู่ข้างบนอะ ว่ายไปเหรอ เขาทำอะไรกัน
ยังไม่เห็นตัว มันไม่ทำท่าอุ้มด้วย
มันทำท่าอุ้มพี่
เออพี่
ตอนนี้ทำท่าอุ้มอยู่เหรอ
อุ๊
ใช่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึง
สวัสดีครับคุณหนู
เนี่ย
เฮ้ยเรือระเบิด เอาไม่ใช่ตกใจหมด โอ้
สวัสดีครับคุณหนู
พี่เขาจับตัวคนร้ายได้แล้วเหรอ
ผมไม่ทราบครับขึ้นไปถามข้างบนเลยครับคุณหนู
พี่ใบอย่าทิ้งผม แป๊บนึงนะ
เอาอะไรอ่ะ
หรือว่าพ่อเขาหลอกให้ผมมาว่ะ
อะไรก็ได้ครับ
เอาชุดไหน
คุณเอวา
มีชุดไหนมั่งอะ
คุณเอวา เดี๋ยวรอคุณเอวาว่างแล้วมาคุยผมแป๊บนึงดิ ตรงนี้ เอวา
คะ
เรื่องเมื่อวานมีใครรู้ไหมอ่ะ เรื่องเมื่อวันก่อนอ่ะ ที่เราพาเธอไปที่บ้านอ่ะ มีใครรู้ป่ะเธอได้บอกใครไหม
เราไม่ได้บอกใครนอกจากเจ้น่ะ
อืมแต่จริงๆแล้วเราก็วันนั้นเราก็ไม่ทำอะไรเอวาไม่ใช่เหรอ ถูกไหม
ถูก
ไม่น่าใช่เราหรอกเนาะ
เราก็ไม่รู้ค่ะ
เออเรากลัวถ้ามีอะไรเอวายืนยันนะว่าเราไม่ทำอะไรเอวานะ
อืม
สัญญาที่
สัญญาค่ะ
โอเคโอเคเราก็สบายใจละ เฮ้ย มาแล้วครับพ่อ
มาพร้อมกันยัง
พร้อมครับ
ว่ารู้ตัวแล้วคงนั้นเป็นใคร
พี่บายช่วยผมด้วย
หัวจะให้หรือคงที่ทำอ่ะยอมรับออกมา
ใครครับ
หัวจะเอาหรือแค่พิกัง
โอ้
มีใครจะรับมะ
เออเอออืมเออ
ไม่มีใช่ไหม
เออ พ่อ ผมเออ พ่อครับ
หรือเป็นอะไร
ครับผม
ผมว่าไอคนที่ทำก็ ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้มั้งพ่อ
หรือก็คือหนึ่งในแก๊งหรืออย่าพูดเยอะ
เออ พี่ช่วยผมด้วย
อ่ะ
นิ่งๆไว้คุณหนูทำตัวนิ่งๆไว้
ครับครับ
อาเสย มานี่สิ
ครับเฮีย
เฮ้ยหลบดิ
อ่ะอ่ะ อ้าวไม่ใช่กูเหรอ
อาเสย
ครับเฮีย
เสยว่ะ
หรือทำใช่ไหม
เฮียรู้ได้ไงอะครับผม
มีคงส่งรูปส่งอะไรมาให้อัวหมดแล้ว ทำไมหรือทำอย่างนี้ หรือเป็นลูกน้องที่อัวรักคงหนึ่งเลยนะ
ใช่ใช่
เขาผมชอบอะครับ
ชอบก็ไม่ควรทำ
มันทำให้ผมโมโหครับเฮีย
มันคือกฎแก๊ง
มันผิดกฎแก๊งด้วยมันเป็นกฎเหล็กแก๊งด้วยเสย
พี่เสยทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ไหนๆวัวก็ วัวทำลือไม่ลงจริงๆอาชาวเล็ก
อ่ะครับพ่อ
ไหนๆลือก็จะครึ่งแทงวัวแล้ว หรือจากกลางอาเสยสิ อาเสย วัวขอโทษนะ
เสียใจด้วยว่าเพื่อนช่วยไม่ได้
และทุกคงดูไว้เป็นตัวอย่างไว้ด้วยว่าคงทำผิดแก๊งจะเป็นยังไง
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
จากกลาง
พี่เสยผมขอโทษนะครับ
ทำไรชาวลิกสักวันหนึ่งพวกลือจะต้องโดนฆ่าแน่ถ้าพวกลือเอาฆ่าไม่ลง
อาเสยอย่าถือโทษโกรธกันเลยมันคือกฎแก๊ง
ขอโทษนะครับพี่ขอโทษจริงๆครับ เอ้ย โอ้ยโอ้ยขอโทษครับ
พวกเรา
โดนหน้าอีกคนนึงขอโทษ พ่อ ผมขอโทษครับ
ทุกคนฟังนะ ต่อไปนี้นะ หัวก็แก่แล้ว หัวก็จะวางมือแล้ว ต่อไป แก๊งของวัวอาชาวลิกก็จะขึ้นแทง เข้าใจมาทุกคน
ครับเฮีย
15เองครับพ่อ
วัวก็แก่แล้ววัวไม่ไหวแล้ววัวอยากจะวางมือเข้าใจไหม หรือยังไงก็ต้องขึ้นแทงวัว
พี่ฟานไงพ่อพี่ฟานอ่ะพี่ฟานน่าจะ
ฟังวังมันติดกับผู้ชายหรือจะไปเอาอะไรกับมังฮะ ต่อไปนี้ทุกคน เวลามีประชุมแก๊ง ให้อาชาวลิกไปแทงวัวเข้าใจไหม
ครับผม
ทุกคนรับทราบ
ครับเฮีย
และถ้าใครผิดกฎแก๊งแม้แต่กฎเดียวจุกจบมันจะเป็นเหมือนอาเสย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ครับเข้าใจครับ พี่ๆทุกคนผมฝากด้วยนะครับ
ครับคุณหนู
เริ่มหงุดหงิดแล้วนะจะซื้อไม่ซื้อ
Nope.
247-1014 203 บาท โอเคโทรหาโอนี้เลย ฮัลโหล โอนิสกา
ว่าไง
เลิกเรียนยังอ่ะ
เลิกเรียนแล้วเราอยู่ที่กลาดอะอยู่สวนสาธารณะ
เดี๋ยวคนมันจะมาป่วนเยอะเรามีอะไรจะคุยกับเราเปล่า
ทำไมช่วงนี้ ชาวลิตอยู่ไหน
ชาวลิตมาขายเนื้อ
อ๋องั้นเจอกัน ที่ไหนดีอะ
เดี๋ยวเราเจอกันที่ อืม ร้านแถวร้านตัดผมไหม
โอเคครับ
โอเคมีเออโอเค
ร้าน
เฮ้ย ก็คงต้องมีเรื่องคุยกันหน่อยอะครับ ไม่รู้อะไรเหมือนกันอะเจอที่โรงเรียนก็ ไม่ค่อยคุยกันด้วยอะ จะคุยอะไรก็รีบๆคุยมันมาแล้วมั้งน่ะ เดี๋ยว มานี่มาคุยตรงนี้ แล้วเรื่องวันนั้นอะ
อืมวันนั้น เธอได้ป้องกันหรือเปล่า
เรา อ๋อแป๊บนึงนะ โทรศัพท์ ใครโทรมา อ่ะ วันนั้นเหรอ
ใช่
เรามันครั้งแรกปะหวามันก็ไม่รู้ว่าป้องกันยังไงอะ
อ๋อ เออ
ทำไมเหรอ
ประจำเดือนเรายังไม่มาเลยอ่ะ
ฮะ เออไม่น่ามั้งเราว่ามันแค่ครั้งเดียวเองอะมันไม่น่าติดหรอก ลูกเหรอจะท้องเงี้ยเหรอ
เราก็ไม่แน่ใจอ่ะ
อืม เราไม่รู้อ่ะ ก็ อืมเรายังเอ้า อย่าเศร้าดิคุยกันก่อน เอ่อ โอนี้ ไม่ต้องกังวลนะ ถ้ายังไงเรารับผิดชอบอยู่แล้วแหละ ไปซื้อชุดตรวจยังอ่ะ
เออ ยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะเรามาบอกเธอก่อน
อืมโอนี้ก็ลองไปตรวจดูนะถ้าเป็นยังไงเรา รับผิดชอบเออเรา ไม่ต้องกลัวหรอกว่าเราจะทิ้งโอนี้อ่ะ เธอเชื่อใจเราปะล่ะ
อืมเราเชื่อใจเธอ
ได้ งั้นเราไปก่อนนะ
ได้
แล้วเดี๋ยวคุยกันเมียถ้าตรวจแล้วโทรมาหาเราเลยนะ พ่อฟังผมก่อนนะพ่อใจเย็นนะ
หรือมีอะไรกับวะ
ถ้าผมทำอะไรผิดไปผมขอข้อหนึ่งได้ไหมพ่ออย่าทำอะไรผมได้ไหม ผมจะสารภาพผมจะไม่โกหกพ่อเลย
หรือทำอะไรอีกแล้ว หรือสร้างปัญหาให้วัวอีกแล้วใช่ไหม
โอนิซึกะพ่อ โอนิซึกะ ประจำเดือนไม่มา อ๋อพ่อ
วัวบอกลือแล้วใช่ไหมวัวบอกลือแล้วใช่ไหมให้ป้องกันน่ะให้ป้องกันน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ท้องได้ด้วยเหรอครับ
ฮะ
ก็ ผมครั้งแรกอะพ่อพี่ฟีก็ซื้อถุงยางมาผิดไซส์อะ
ทำไมหรือทำอย่างนี้วัวบอกลือแล้วให้ป้องกันป้องกัน ถ้าเป็นอะไรมาลูกเขามีพ่อมีแม่อะเราก็ต้องไปตู่ไปขอไปแต่งเขานะ เข้าใจไหม
ก็ เราก็พ่อก็มีเงินมากมายพ่อก็ไปขอให้ผมสิ
อัวไปขอได้อยู่แล้ว10 คง20 คง100 คงอัวก็ไปขอได้แต่หรือต้องให้เกียรติผู้หญิงด้วยรู้เปล่า
ก็จะมันท้องให้ทำยังไงอ่ะให้ผลักเขาตกบันไดอย่างนี้เหรอ
หรือก็ต้องรับผิดชอบเข้าใจไหมแล้วหรือเพิ่งเรียนม.3เนี่ย แล้วหรือเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะหรือมีลูกแล้วอ่ะ
ก็
แล้วต่อไปนี้หรือต้องพึ่งทางอัวแล้ว
ก็
เข้าใจไหม
ก็พ่อได้อุ้มหลานไวๆไง
ก็ลีก็ลี แต่จิตใจเรือมันยังเข้มไม่พอเข้าใจไหม